วันนี้สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาถอด หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ หลอดไฟหรี่นะครับหลอดไฟหรี่ขาดข้างหนึ่ง จะมาถอดขาดข้างโน้นครับ จะมาถอด นี่ ขาที่มันอยู่ก็ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ไล่จากสายนี้ จากสายตรงนี้ครับนี่มันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไล่ไล่สายจับไล่ลงไปข้างล่างนี่ สายมันก็จะลงข้างล่างเดี๋ยวจะดู ไม่ค่อยถนัดนะ นี่เห็นไหม สายตัวนี้ปลั๊กนี้ แล้วจะมีสายมานี่งอลงไปข้างล่าง เดี๋ยวต้องสอดมือจากฝั่งนี้นะครับ อืม แล้วมันจะมี พลาสติกแบนๆยาวๆออกมา เดี๋ยว ให้ดูฝั่งนี้ชัดไหม มองไม่เห็นครับ เปิดไฟฉายสิ เปิดไฟฉายช่วยครับ เห็นไหม ไหนวะ เห็นนะเห็นนะนี่นี่นี่ พลาสติกตัวนี้ นี่พลาสติกตัวนี้ครับนี่ตัวเป็นแบนเนี่ยเห็นไหม มันจะหาอ่าโอเค นี่ไอ้ตัวแบนๆนี่แหละ แล้วเราจะบิดหมุนหมุนด้าน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็บิดบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ยมันดังป๊อกเราก็ดึงออกมาเลย เนี่ย นี่ครับ ดึงออกมาเสร็จ แล้วก็เปลี่ยนหลอดได้เลย ง่ายๆ ไม่ยาก แต่เราต้องหาให้เจอก่อนว่า ปลั๊กไฟหรี่เป็นตัวไหน อันนี้ผมผมถอดออกแล้วนะครับแค่มาถ่ายให้ชมเฉยๆ เดี๋ยวจะให้ดูหลอดมัน นี่ครับ หลอดเป็นนี้นะนี่ หลอดซื้อมาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างดีกว่า เห็นไหมนี่นี่หลอดติดมากับรถเนี่ยอยู่ที่ห้าวัตต์ห้าวัตต์สิบสองโวลต์เหมือนกัน แล้วก็หลอดที่ซื้อใหม่ก็สิบสองโวลต์ข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้าวัตต์ ห้า ดับเบิลยู นะ แต่ขามันคนละคนละแบบนะครับนี่ขา ตัว V แต่ตัวนี้ มันจะมีสามขาใช่ไหม ไม่โฟกัสมา อืม มันจะมีอยู่สามขา หนังกระติกออกแล้วก็จะมีตรงกลางขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้เหมือนกัน วัตต์เท่ากันโอเค แล้วก็ไปใส่ แล้วก็เสียบเข้าไป ด้านในก็ได้ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ต่อเข้าที่เดิม อยู่แล้วครับได้แล้ว เอาที่เดิม เก็บหลอดเก่าไว้ก่อน ไม่ได้เข้าเครื่อง เนี่ย อืมอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เปิดประตูรถดูมันก็ไฟมันก็จะติดนะเนี่ย เปิดแค่นี้ไฟก็ติดแล้ว เนี่ย นี่ครับ ติดแล้ว ตอนนี้ก็ติด เนี่ย ตอนแรกมันมันติดฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนี้ขาด โอเค เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับต้องหาจุดให้เจอ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ